คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย น้ำหอมวันทอง Car Perfume น้ำหอมติดรถยนต์ ไม่ฉุน ไม่เวียนหัว การันตีโดยพี่ณัฐผี ฟังสดพร้อมกันทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัส 2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันครับ สายที่ 6 พร้อมครับ เราจะมาปิดท้ายคืนเผาผี ในค่ำคืนวันอังคารที่ 18 มีนาคมกันนะฮะกับพี่โยครับ พี่โยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
พี่โยครับมากับเรื่องชำระบาปมิตรทรยศ
ครับผมครับ คือเรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ2-3 ปีที่แล้ว
ครับ
คือเรื่องเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับผมหรอก แต่คือว่ามันเกี่ยวกับคนคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งมาขอให้ผมช่วย ในการที่ว่า คนอีกคนหนึ่งอะ มาฆ่าเขาตาย
เออครับ
คือเรื่องเนี้ย เอาง่ายๆว่าผมอะ มีโอกาสไปต่างจังหวัดคือไปบ้านยายทวดเป็นบ้านยายทวดผม ไปบ้านยายทวดผมอะแล้วด้วยความที่ว่า เราขับรถไปเอง เราก็เลยขับรถไปกับครอบครัวนี่แหละประมาณ ก็จะมีผมมีพ่อมีแม่ พี่สาวเพราะหลานชาย
อืม
ไปกัน ทีเนี้ยจังหวะที่ว่าผมอะ ลงจากเขาปักธงชัย กำลังจะเข้าตัวเมืองโคราช อยู่ๆอะรถผมอะมันเสีย
ครับ
มันหาร้านซ่อมไม่ได้ ผมก็เลยว่าอ่ะในเมื่อหาร้านซ่อมยังไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเรา ไปเช่าโรงแรมนอนสักคืนนึงก่อนตอนเช้ามาเดี๋ยวเราก็ไปหาใหม่ ก็ไปเจอโรงแรมโรงแรมหนึ่ง คือโรงแรมเนี่ย ยังเปิดทำการอยู่นะ
ครับ
แม้ตอนนี้โรงแรมนี้เปิดทำการอยู่ยังเปิดให้บริการอยู่
ปัจจุบันนี้
ยังเปิดอยู่ยังเปิดอยู่
อาครับ
ทีเนี้ยด้วยความที่ว่ามันเป็นโรงแรมคล้ายๆเหมือนแบบ แฟลตคนอ่ะคนที่ว่าเขาพักกันอ่ะเป็นแฟลตอ่ะคล้ายแฟลตแต่เป็นโรงแรม
อืม
มันจะเป็นอย่างนี้ คือโรงแรมเนี่ยมันจะมีทั้งหมดอยู่8 ชั้น
ครับ
มันจะแบ่งเป็นซอย คือเราเข้าไปปุ๊บอะสมมติเราอยู่ชั้นที่6มันจะแบ่งเป็นซอยเข้าไป เป็นซอยเข้าไปแบบเป็นทางแยกแยกแยกไปเป็นแฟลตเหมือนแฟลตที่เราพักอาศัยกัน
ครับ
ผมไปเช่าอยู่โรงแรมนี้ อยู่ที่ชั้น6ห้องที่4ซอย2ก็ที่จะไปเช่ากันแล้วอีกห้องนึงก็จะเป็นห้องที่6ชั้นที่6ห้องที่4หมายเลข3เป็น643ก็คือว่าจะเป็นช่องเชื่อมต่อกัน
ครับ
ผมอาจจะนอนอยู่ห้อง642ซึ่งก็จะมีพ่อผมกับแม่ผมอะเขาจะนอนอยู่ด้วย ส่วนพี่สาวกับหลานชายผมเนี่ยเขาจะนอนอยู่ห้องนึงคือ643
ครับ
แล้วทีเนี้ยจังหวะที่ว่าพอเข้าเช็คโรงแรมปุ๊บอะไรปุ๊บก็คือไปทานข้าวกันตามปกติเลยปกติ
ครับ
พอถึงเวลาที่ว่าขึ้นห้อง เข้านอนเนาะ อยู่ๆอ่ะแม่ผมอ่ะ แกลุกขึ้นนั่ง แกบอกว่า แกพูดกับพ่อผมนะแกบอกว่าพ่อมึง ไปนอนห้องพี่สาวไอ้ยุ้ยดีกว่าปะ
อืม
นอนห้องไอ้ยุ้ยพี่ยุ้ยเนี่ยคือพี่สาวผมบอกไปนอนห้องไอ้ยุ้ยดีกว่า เดี๋ยวให้โยมมันนอนนี่แหละมันคงไม่มีอะไรหรอก ผมก็กำลังนอนเล่นอยู่ผมก็งงผมก็ลุกขึ้นมานั่งก็งงถามแม่มีอะไร บอกไม่มีอะไรกูอยากนอนกับหลานแกพูดแบบนี้เนาะ แกก็ดึงพ่อผมไป แกบอกมึงนอนอยู่นี่นะมึงไม่ต้องตามกูมา ผมบอกเออเดี๋ยวนอนอยู่นี่ก็ได้แต่ตอนเช้าจะได้ไปหาช่างมาทำรถ ทีเนี้ย ไอ้ด้วยความที่ว่าผมก็นอนอยู่ห้องนี้คนเดียว ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ 2 ทุ่ม ผมก็อาบน้ำเสร็จชำระร่างกายเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บก็คือเปิดโทรทัศน์ดูก็คือเปิดแอร์เตรียมตัว ว่าจะดูอะไรสักระยะนึงก่อนแล้วก็จะค่อยๆหลับ
ครับ
จังหวะที่ว่าผมกำลังพักผ่อนอยู่แบงค์ มันมีกลิ่นเหม็นเน่า
อืม
ออกมาจากที่ไหนก็แทงในห้องอ่ะมันโชยออกมาเต็มห้องเลยนะ
ครับ
กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนแบบเหมือนอะไรกลายแบบขึ้นอืดอ่ะ แล้วก็กลิ่นเหม็นเน่านี่มาจากไหนเนาะ เราก็เลย ไปหา เอาง่ายๆว่าคือผมว่าเดินไปหาจุดต่างๆในห้อง จุดต่างๆในห้องเพื่อดมกลิ่นปรากฏว่าเพื่อหากลิ่นปรากฏมันไม่มี ไม่ว่าจะเป็นตรงแอร์ในตู้ซอกตู้ใต้เตียงหรือตั้งแต่ไม่มีกลิ่น ไม่มีอะไรออกมาเลยนี่ว่ากลิ่นเนี่ยมันยังอยู่ ผมก็เอะใจแล้วเอ๊ะทำไมอยู่มีกลิ่นเหม็น
ครับ
ผมก็นั่งตรงที่ปลายเตียง แล้วตอนนั้นอะ แสงไฟอะจากพื้นที่ถนนอะมันจะส่องขึ้นมา แบบว่าให้เราให้แบบตรงบริเวณผ้าม่านที่เราปิดอยู่
ครับ
สายตาผมอะ มันเหลือบไปมองตรงผ้าม่านอะ มันมีรูปร่างลักษณะเป็นเงาคนยืนอยู่ตรงบริเวณหลังม่าน
อืม
อันนี้ผมลืมบอกไป ห้องที่ผมพักอยู่เนี่ย มันไม่มีระเบียงยืนนะ
อืมมีหน้าต่างเลย
คือเราเปิดหน้า เป็นหน้าต่างปุ๊บแล้วก็แบบคือว่าถ้าเวลาเราเปิดหน้าต่างปุ๊บเราจะดิ่งไปชั้นล่างเลย
อา ครับ
ไม่มีระเบียงยืนแต่ที่ผมเห็นคือมีเงาคนยืนอยู่ตรง บริเวณหลังหน้าต่าง
ครับ
และผมอยู่ชั้นที่6แล้วเงาเนี่ยมันมาจากไหน
อืม
ผมก็เลยเดินไปเปิดม่านดูปุ๊บ ไม่เจอ แต่ที่ผมบอกว่าคือเปิดหน้าต่างปุ๊บอะคือมันก็ดิ่งไปข้างล่างเลย
เออ
มันไม่มีระเบียงยืน
เออแล้วใครจะมายืนครับ
ใช่แล้วเนี่ยใครจะมายืน ผมก็แบบ หรือมันแปลกๆละ ผมก็ ปิดม่านได้ปุ๊บผมก็ถอยมาที่ปลายเตียงมาที่ปลายเตียงมันเดิมเตรียมตัวที่ว่า จะนอน
ครับ
จะขึ้นเตียง ผมได้ยินเสียงผู้หญิงร้องฮือฮือฮือออกมา และที่ประตูห้องน้ำอ่ะประตูห้องน้ำที่อยู่กับทางประตูทางเข้าห้อง มันปิดดังปึ้ง ทีหนึ่ง ผมสะดุ้งเลย ผมก็มอง แล้วระหว่างที่ผมมองอยู่อ่ะ มันมีมือโผล่มาจากในห้องน้ำตรงในห้องน้ำ
ครับ
เกาะ ขอบประตูอ่ะ
เออมันจะจับขอบประตูไว้
เกาะขอบประตูใช่
เออ
คือค่อยๆค่อยๆค่อยๆเหมือนแบบจะดันตัวเองออกมา
โอ้โฮครับ
แล้วผมเห็นเส้นผมอ่ะมันโผล่พ้นประตูมาแล้ว
อืม
ผมก็เลยพูดเลย ถ้าจะทำอะไรอ่ะ คิดให้ดีนะ อย่า กูไม่ได้กลัวมึงนะ
อืม
แต่กูบอกไว้ก่อนว่ามึงอย่ามาคิดลองดีกับกู
ครับ
พอผมพูดจบปุ๊บ เสียงผู้หญิงที่มันร้องฮือฮือฮือเหมือนเสียงคนร้องไห้อ่ะ
เออ
หยุด แล้วไอ้มือนั้นอ่ะมันก็หายไป
ครับ
ผมก็เลยอ่ะนอนพักลงนอนพักก่อน แต่ผมก็นอนไม่หลับหรอกเพราะคือมันข้องใจไง แต่กลิ่นเหม็นเน่ามันยังอบอวลอยู่ในห้อง พอรุ่งเช้ามาปุ๊บผมก็ลงมาจาก ที่ห้อง ลงมาที่ล็อบบี้ ผมเริ่มมาถึงปุ๊บผมเลยถามก่อนว่า น้อง ห้องที่พี่อยู่อ่ะ มีเหตุอะไรหรือเปล่า
อืม
น้องพนักงานอ่ะ เขาทำหน้าแบบ สะดุ้งเลยนะเขาสะดุ้งเขาหน้าซีดเลย
ครับ เออ
บอกว่าน้องพูดมาเถอะพี่เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัย พี่ไม่บอกใครหรอก มันมีใช่ไหมมันเคยมีเหตุการณ์เลยใช่ไหม
ครับ
น้องคนนี้เขาเลยเล่าให้ผมฟังว่าที่ห้องที่พี่อยู่อ่ะมันเคยมีเหตุการณ์คือเคยมี ชายหญิงคู่หนึ่งเขามาเปิดโรงแรม ทีแรกเขาเข้าใจว่าชายหญิงคู่นี้เขาเป็นสามีภรรยากันเขามาเปิดโรงแรมนอนอะไรประมาณเนี้ย
อืม
แล้ว วันที่เช็คอินออกวันที่เช็คเอาท์ออกอ่ะ คือเขาไม่ได้เปิดว่าวันสองวันนะเขาเปิดเป็นเดือนเลยเขามาอยู่แบบเช็คอินอยู่เป็นเดือนเลย แต่คือเขาว่าเขาเปิดทิ้งไว้ครับคุณแบงค์แล้วคือแบบเขาจะมาพักเมื่อไหร่ก็ได้อะไรประมาณนี้
อาครับ
ทีเนี้ยมีอยู่วันหนึ่งชายหญิงคู่เนี้ยเขามากัน มาพักกัน แล้วพอรุ่งเช้าอ่ะมันมีผู้ชายอ่ะ เดินออกมาคนเดียว แล้วก็ไม่เห็นผู้ชายคนนั้นอีกเลย ผู้หญิงก็คือไม่ลงมาด้วยไม่อะไรมาด้วย แต่ว่าหาผู้หญิงไม่เจอนะอะไรไม่เจอนะหาผู้หญิงไม่เจอผู้หญิงไม่รู้ไปไหน
เออ ก็ไม่ได้ลงมาพร้อมกัน
ใช่ใช่ครับ
เออ
อันนี้ผมก็เลยบอกอ๋อโอเคเดี๋ยวพี่รู้ละอย่าไม่มีอะไรหรอกพี่แค่ถามเฉยๆเพราะว่าพี่สงสัย น้องบริกรก็เลยถามว่า พี่สัมผัสได้ใช่ไหม พี่รู้ใช่ไหม บอกพี่รู้พี่เป็นกู้ภัยพี่เจอพวกนี้มาเยอะ แล้วบอกงั้นพี่ช่วยสืบให้หน่อยแล้วกันว่า พี่ผู้หญิงเขาอยู่ไหน
ครับ
อยู่ๆน้องพูดแบบเนี้ยผมบอกเอาอีกแล้ว งานเข้ากูอีกแล้วผมก็คิดในใจเนาะ
ครับ
ผมก็เอารถไปซ่อมรถแล้วทีเนี้ยผมก็เลยแบบ ไปสืบหา ด้วยการที่ว่าใช้ลูกน้องผมอะ สืบประวัติโรงแรมนี้สืบประวัติห้องนี้ให้หน่อย แล้วผมก็สืบให้อะไรให้ มันบอกว่าเมื่อประมาณ3 เดือนก่อนอ่ะ มีหญิงชายคู่หนึ่งมาเปิดห้องนี้จริงๆ แต่คือผู้ชายอ่ะเป็นคนเช็คอินเช็คเอาท์ออก และไม่เห็นผู้หญิงลงมาด้วย
ครับ
ครั้งสุดท้ายที่เห็นก็คือประมาณ3 เดือนที่แล้ว ผมก็ไม่อะไรผมก็โอเคเมื่อรู้แล้วข้อมูลแล้วเรียบร้อยแล้ว ผมก็ขึ้นไปพักปกติเหมือนเดิม พ่อกับแม่ผมก็อยู่ห้องพี่สาวไปเขานอนอยู่ห้องพี่สาวไป จนตกกลางคืนอ่ะผมก็บอกกับพ่อแม่ว่า พ่อกับแม่ไม่ต้องมานอนที่ห้องนะนอนห้องพี่สาวห้องยุ้ยไป เดี๋ยว ผมอะ จะนอนห้องเอง นี่ผมก็มานอนที่ห้องผมไม่หลับนะผมไม่นอนนะผมนั่งรอเลยผมนั่งรอเลย กลิ่นเหม็นโชยมาอีกรอบนึง ทีนี้ผมก็เลยจุดธูปแล้วก็บอกว่า เราขอเชิญ ดวงวิญญาณที่อยู่ในห้องนี้นะ ออกมาปรากฏกายให้เราเห็น
ครับ
เราอยากเจอ เราจะได้ช่วยเหลือเราจะได้ทำการช่วยเหลือได้ ผมเป็นกู้ภัยผมเป็นเจ้าหน้าที่ ไม่ต้องกลัวออกมาเถอะ พอผมพูดจบปุ๊บผมปักธูปเลยปุ๊บคุณแบงค์
ครับ
มีผู้หญิงนั่งอยู่ข้างหน้าผม
เออเห็นเลย
เห็นเลยเป็นเราเป็นคนเลย
โอ้โฮ
ผู้หญิงหน้าผม
ครับ
สภาพที่เขาโผล่มานะคือเป็นผู้หญิงผมสั้น ผมสั้นนะผมสั้นปะบ่า แต่เวลาตอนที่เขาเงยหน้าขึ้นมาคุณแบงค์ บริเวณซีกซ้ายของเขาอะ ตาซ้ายเขาไม่มี
ตาซ้ายไม่มีครับ
ตาขวาถลน
โอ้โฮครับ
แล้วก็บริเวณยังช่วงโหนกแก้มอะ มันยุบเข้าไปครึ่งหนึ่ง
เออ
และตรงที่บริเวณลำคออะ เป็นรอยปาดโดยของมีคม ลึกประมาณ3 เซน และที่บริเวณตัวคือโดนกระหน่ำแทงโดนแทงโดนอาวุธมีคมแทง ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่รู้ว่าเยอะ เขาขึ้นเงยหน้ามองหน้าผมนั่งอยู่กับพื้นแล้วเงยหน้ามองผม ตาขวาเขาถลนอ่ะแต่มีน้ำตาไหลออกมาแต่เป็นสีแดง ผมก็เลยถามว่า คุณเสียชีวิตมานานไหมแต่คือผมถามแบบเสียงตะกุกตะกักนะคือแบบตกใจอ่ะ คุณเสียชีวิตมานานหรือยังมีอะไรจะให้ช่วยไหม เขาบอกว่า ช่วยตามจับคนคนนี้ให้ทีเขาก็เอ่ยชื่อมาอะไรมาอะไรมาเขา ผมก็จดไว้ให้อะไรไว้ให้ ผมบอกว่าเขาเป็นอะไรเขาบอกเขาเป็นเพื่อนสนิทแต่ทำไมเขาต้องทำกับฉันอย่างนี้ทำไมเขาต้องทำฉันแบบนี้ด้วย
ครับ
ผมก็เลยถามเขาสุดท้ายว่าแล้วคุณอยู่ที่ไหนตอนนี้ร่างคุณอยู่ไหน เขาไม่พูดแต่เขาชี้ไปที่กำแพงในโรงแรม เขาหายไปแล้วผมก็ตื่นคือผมคิดว่าผมไม่น่าจะฝันแล้วผมก็ตื่นขึ้นมา
ครับ
แต่คือว่ามันมีข้อมูลของผู้หญิงที่เขาบอกมาเนี่ยอยู่ในมือผมเป็นกระดาษที่ผมจดไว้ แต่ผมมาตื่นขึ้นมา
เออ
แล้วผมมองที่กำแพงอะ
ครับ
กำแพงมันมีลักษณะแปลกๆไงตอนแรกคือไม่สังเกต กำแพงลักษณะเหมือนกำแพงแบบโบกปูนใหม่อะ ผมก็เลยไปเคาะดูเสียง ก็จะต่างจากกำแพงที่ว่ามันอยู่เก่ามานานแล้ว
อืม
ผมก็รู้ว่าอ๋อเนี่ยต้องโบกใหม่ พอรุ่งเช้าปุ๊บผมก็เลยให้ น้องที่เคาน์เตอร์เนี่ยที่บริกรเนี่ย ติดต่อกับเจ้าของโรงแรมว่าให้มาพบผมที จนเขาเจ้าของโรงแรมมาถึงปุ๊บผมบอกว่าพี่ ผมขออนุญาตนะ ผมขอแจ้งความนะ ถามมาแจ้งความเรื่องอะไรครับ เพราะว่าโรงแรมพี่ ซุกศพไว้ในกำแพง
อืม
บอกเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงบอกถ้าพี่ไม่เชื่อพี่ตามผมมา ผมก็พาเจ้าของโรงแรมขึ้นไปดูที่ห้อง ผมบอกพี่เห็นสังเกตไหมว่ามันมีอะไรผิดปกติ แกก็ดู ปรากฏว่ากำแพงอ่ะ มันเป็นรอยปูนใหม่จริงอะไรจริง ผมบอกพี่ ถ้าพี่ให้ความร่วมมือพี่อาจจะไม่โดนนะเพราะเผื่อพี่โรงแรมพี่อาจจะดังเลยเพราะพี่ให้การช่วยเหลือ
ครับ
ผมจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนำกำลังพลมาให้นำกู้ภัยของที่นี่มาเพื่อทำการเคาะทุบประตูปูนเนี่ยออก แล้วพี่จะรู้ว่าข้างในมันมีอะไร เจ้าของโรงแรมเขาก็โอเคตกลงยินยอมผมก็แจ้งกับเจ้าที่ตำรวจแล้วก็แจ้งกู้ภัยที่ โคราช ให้มา ปรากฏว่ามาถึงปุ๊บเจ้าที่กู้ภัยอ่ะ เขาทำการเลาะปูนออกเลยนะคุณแบงค์
ครับ
สิ่งที่พบเจอเลยคือร่างของหญิงสาวยืนอยู่ในกำแพงโดนฝังอยู่ในปูนสภาพร่างคืออย่างที่ผมเจอในฝันเป๊ะ
ก็มีบาดแผลอะไรต่างๆตามที่เจอเป๊ะเลย
ถูกต้องครับ
ครับ
ถูกต้องครับ
อา
ที่สำคัญคือผู้หญิงคนเนี้ย อายุแค่23 ปี
ครับ
แต่กลับต้องมาเสียชีวิตอย่างนี้ทีเนี้ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลย เลยขอเจ้าของโรงแรมดูกล้องวงจรปิดย้อนหลัง ไป3 เดือนที่แล้วพอผมบอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าน้องผู้หญิงเนี่ยมาเข้าฝันผม ว่าเขาเสียชีวิตมาแล้วประมาณ3 เดือน
ครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยไปขอดูกล้องวงจรปิดย้อนหลังปรากฏว่าไปเจอจริง เป็นน้องผู้หญิงคนนี้มาพักโรงแรมนี้พร้อมกับผู้ชายคนหนึ่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยทำการออกหมายจับทำการจับกุมตัวผู้ชายคนนี้มา
ครับ
ผู้ชายก็จับได้ปุ๊บสอบสวนไปสอบสวนมาปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เป็นเพื่อนสนิทผู้หญิงคนนี้ แต่ไปหลงรักผู้หญิงคนนี้ พอรู้ผู้หญิงคนนี้แต่งงานใหม่จะแต่งงานกับอีกคนนึง เขาทำใจไม่ได้
อืม
ก็เลย ชวนผู้หญิงคนนี้เหมือนมาเลี้ยงส่ง พอผู้หญิงคนนี้เมาได้ที่ปุ๊บ เขาก็เลยทำการข่มขืนผู้หญิงคนนี้และก็คือ สังหารผู้หญิงคนนี้แล้วฝังปูนไว้
อืม
ในกำแพง
ฉาบไว้เลยครับ
ใช่ครับผม เพราะคือว่าเขา รับไม่ได้ แล้วเขาก็หลบหนีไป พอสุดท้ายก็โดนจับได้ ทีนี้เจ้าที่ตำรวจเลยถามว่า พี่รู้ได้ไงว่าผู้หญิงคนนี้เราฝังอยู่นี่ ผมก็บอกกับเขาตรงๆเลยว่า ผู้หญิงคนนี้เขามาเข้าฝันผม
อืม
ทุกคนขนลุกกันหมดเลยบอก เฮ้ยมันไปได้ยังไงวะเนี่ย บอกผมไม่รู้อะคุณเชื่อไม่เชื่อไม่รู้แต่คือผมเจอมาแล้วไงแล้วผมเจอเคสอย่างเงี้ยบ่อย ผมก็เป็นเจ้าที่กู้ภัยเหมือนกัน หลังจากนั้นพอเรื่องนี้พอคนร้ายโดนจับได้ปุ๊บ ผู้หญิงคนนี้ก็มาเข้าฝันผมอีกครั้งหนึ่งมาขอบคุณผม
อืม ครับ
แล้วผมก็มีโอกาสได้กลับไปที่โรงแรมแห่งนี้ ปรากฏว่า ห้องไหนเนี่ย ไม่มีละห้องที่ผมไปเช่าอยู่เนี่ยไม่มีละ โดนปิดตายเลย
อืมคือเป็นห้องปิดตายไปเลย
ใช่ครับไม่มีอีกแล้วห้องนี้ทุกวันนี้โรงแรมนี้ยังเปิดใช้บริการอยู่ยังเปิดให้บริการอยู่
ครับแต่ห้องนั้นก็ยังคงปิดตายอยู่เหมือนเดิม
ใช่ครับไม่มีอีกแล้วห้องนั้น
อืม
เรื่องก็มีประมาณนี้ครับเรื่องสั้นๆ
แต่แบบว่าเวลาไปโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าห้องมันเต็มก็หวังว่าเขาจะไม่เปิดมาใช้บริการเนาะ
ครับไม่มีเปิดครับเขาบอกแล้วไม่เปิดบริการไม่เปิดแน่นอน
โอ้ยโหดแท้นะครับ เวลาไปโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยฟังเรื่องผีเยอะก็หลอนเวลาแบบถ้ามันเต็มแล้วก็จะไม่ต้องไปเซ้าซี้เขาอย่าไปเซ้าซี้คนอื่นเขาเลยถ้าเขาบอกเต็มก็คือเต็ม ถ้าไปเซ้าซี้เขาเขาก็จะมีห้อง special
อันนี้เรื่องสั้นๆเบาๆครับผม
เออเขาจะ
สั้นๆเบาๆ
เป็นห้อง special ของโรงแรมโรงแรมหนึ่งนะฮะของพี่โยนั่นเองนะครับ
อืมครับ
ก็มาจากเรื่อง นั่นแหละ หึงหวง การชอบกันรักกันแล้วมันไม่เป็นดังหวังนะฮะมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ใช่ครับผม
และส่วนมากที่จะมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยก็จะ
ใช่ครับ
ชอบไปเกิดกันที่โรงแรมมาแหละ เนาะ จะมีเหตุฆาตกรรมอะไรที่นั่นนะ
คือผู้ชายอย่างที่ผมบอกอะผู้ชายเขาเป็นเพื่อนสนิทของผู้หญิงคนนี้ไงแล้วคือแบบเขารักมากอะ
ครับ
รักมากแล้วเขาหวง พอรู้ผู้หญิงจะแต่งงานเขาแบบเหมือนเขาทำใจไม่ได้เขาอยากให้ผู้หญิงคนเนี้ยไม่อยากแต่ง
อืม
เขาเลยทำการฆ่าผู้หญิงคนนี้เสีย
อืม พอเพื่อนตัวเองกำลังจะไปมีครอบครัวแล้วมันรู้สึกโดดเดี่ยวอยู่คนเดียว ความชอบความอะไรมันก็จะทวีคูณไงคราวนี้มันไม่ทัน
ใช่ อืม
ก็เลยตัดสินใจด้วยการใช้วิธีแบบนี้นะครับ โอ้
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับพี่โยฮะสำหรับเรื่องนี้ฮะ โหดอีกแล้วสำหรับพี่โย
ใช่ได้ครับได้ครับ อืม เบาๆครับเบาๆเรื่องนี้เบาๆซอฟต์ๆหน่อย
เออ แล้วค่ำคืนนี้พี่โยยังเข้าเวรหรืออะไรอยู่จนถึงตีไหนครับเนี่ย
ถึงเช้าครับผมเข้าเวรถึงเช้า
อ๋อถึงเช้าถึงเช้านะครับนอนพักผ่อนไหมจะต้องนอนพักผ่อนก่อนไหมหรือลากยาวจนถึงเช้าเลย
ก็ผมก็อยู่ไปเรื่อยๆครับผมง่วงผมก็นอนไม่ง่วงผมก็อยู่เรื่อยๆของผมอย่างเงี้ย
อ๋อหลับ
ไปเรื่อย
หลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่น
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับพี่โย
แต่บางทีหลับๆอยู่ก็จะ ฝันอะไรแปลกๆไปเรื่อย
ได้ มีเรื่องราวอะไรน่ากลัวน่ากลัวแล้วหลอนก็ มาเล่าอีกนะครับพี่โย
ๆได้ครับมีเรื่อยๆแหละครับผม
ครับพี่โยมีอะไรฝากทิ้งท้ายกับชาวฮุกไฟไหมครับ
ครับตอนนี้ก็ อากาศเปลี่ยนแปลงนะพายุมันเข้านะครับผมก็ขอให้คนดูแลสุขภาพด้วย นะครับ ตอนนี้เวลาจะเดินทางไปไหนก็ช่วงนี้ก็ระวังหน่อยครับอย่างที่ว่ามีข่าวออกมาที่พระราม2เนาะก็ระวังอุบัติเหตุด้วยนะครับผม
ครับ
ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับผม
ขอบคุณพี่โยมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆครับไว้เจอกันครับพี่โยสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผีความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกันให้มันตายไปตามฉัน